สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำ กระบะ พลาสติกมา DIY ให้ใช้ในเครื่องร่อนมูลไส้เดือนครับ โดยจะเริ่มจากการแนะนำ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็วัสดุหลักอุปกรณ์หลักเราก็คือกระบะครับ กระบะพลาสติก ชิ้นต่อมาก็คือเป็นเครื่องเจียครับ เอาไว้ตัดกระบะพลาสติกครับ แล้วก็เป็น เครื่องเชื่อมพลาสติกครับ เอาไว้เชื่อมครับ แล้วก็จะมีตลับเมตร มีดินสอ มีถุงมือกันความร้อนนะครับ แล้วก็คัตเตอร์ครับ แล้วก็ต่อมาเป็นฉากหรือว่าไม้บรรทัดนะครับ แล้วผมจะใช้เป็นคีมล็อกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวหนีบพลาสติกก็จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นลวดครับ ผมจะใช้เป็นสายไฟเหลือที่มีที่บ้านนะครับ เราจะเริ่มจากการตัดขอบกระบะด้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เป็น ด้านหน้านะครับ ก็จะตัด ตามเส้นสีแดงนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ ด้านหนึ่งครับ ในการเชื่อมพลาสติกเนี่ย เราต้องใช้ พลาสติกเป็นชนิดเดียวกันนะครับ เราถึงจะเชื่อมติดครับ อย่างเช่น PE ก็ต้อง PE เหมือนกัน หรือว่าเป็น PVC ก็ต้องเป็น PVC เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนกระบะเราเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันเป็นพลาสติกชนิดใดครับ เพราะว่า ตามขอบกระบะมันก็ไม่ได้บอกไว้ครับ เราก็เลยต้องใช้ตัวมันเองเนี่ยแหละครับ เรามาตัดเป็นเส้น ไว้สำหรับเป็นตัวเชื่อมครับ ก็มันจะได้เป็นพลาสติกชนิดเดียวกันชัวร์ๆครับ ผมก็เลยนำส่วนที่ตัดทิ้งนะครับ เอามา ขีดเป็นเส้น ความกว้างประมาณ 1 เซนนะครับ แล้วก็ยาว ก็ตามที่เห็นในภาพนะครับ ก็ตัดไว้สัก 2-3 เส้นครับ เผื่อไว้ครับ เป็นตัวเชื่อมครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็เอาคัตเตอร์มาเก็บขอบนะครับ เพราะว่า เราใช้ ใบตัดเหล็กตัดเนี่ย มันจะทำให้ตัวพลาสติกเรามันจะละลายเป็นขุยติดตามขอบนะครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์มารูดเก็บให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือจะมาตัดบากตัวใหญ่นะครับ ตัวที่เราตัดทิ้งไว้ ตัดตามแนวสีแดงครับ เพื่อที่เราจะทำให้ด้านหน้าเนี่ยมันแคบลงครับ หลังจากตัดบากเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเจียตัวนูนๆอยู่ด้านใต้ของกระบะครับ ตัวที่นูนเสริมความแข็งแรงครับ เพราะว่า เราจะเจียให้มันเรียบ เพราะว่าเราตอนเราเชื่อมเนี่ย มันจะได้ไม่ติดตัวนูนครับ มันจะทำให้เราเชื่อมได้ง่าย แล้วก็ติดกันได้ดีครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาตัดบากด้านข้างนะครับ เพื่อที่เราจะหัก ด้านขอบของกระบะเนี่ยเข้ามาด้านในมาชิดกับแนวที่เราบากไว้ครับ พอเราเอา ขอบของกระบะมาชิดกับแนวที่เราบากไว้เนี่ย เราก็จะได้หาส่วนที่เราจะตัดทิ้งครับ เป็นมุมเล็กๆอยู่ด้านข้างครับ หลังจากตัดบากตามมุมตามขอบต่างๆเรียบร้อยครับ ก็เช่นเดิมครับ เอาคัตเตอร์เนี่ย มาเก็บรายละเอียดพวกขุยที่อยู่ตามรอยตัดครับ แล้วก็พอเก็บ รายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะลองเอา แนวที่เราบากเนี่ย มาทาบกันดูว่ามันแนบสนิทกันไหมนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างหรือว่ายังไม่แนบส่วนไหนแล้วก็เอาคัตเตอร์เนี่ยตัดแต่งต่อครับ เพราะว่า ตอนเชื่อมเนี่ยมันจะทำให้เราเชื่อมได้ง่ายครับ หลังจากนั้นเราก็มาเจาะรู ที่มุมบนทั้งสองด้านนะครับ เราเจาะรูเพื่อที่จะใช้สำหรับ สอดลวด เพื่อที่จะดึงปีกทั้งสองข้างเนี่ยเข้ามาตามแนวที่เราบากครับ พอเราปรับระยะของลวดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเป่าลมร้อนเลยนะครับ ก็โดยที่ใช้เครื่องเชื่อมพลาสติกเป็นตัวเป่านะครับ เครื่องเชื่อมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ ความร้อนจะสูง แต่ว่าลมมันจะไม่กว้างครับ ลมจะแคบๆ เหมือนลักษณะเป็นเส้นครับ เราจำเป็นต้องส่ายหัว วนไปวนมานะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ เราจะไม่จี้เฉพาะจุดนะครับ เพราะว่าลมมันร้อนแล้วมันจะละลายครับ ค่อยๆวนไปเรื่อยๆ แล้ว พอความร้อนมันทั่วเนี่ย ตัวพลาสติกมันจะงอหักไปตาม แนวที่เราดึงลวดไว้ครับ ในการเป่าลมร้อนเพื่อที่จะดัดมันเนี่ย ถ้ามันยังร้อนไม่พอหรือว่ามันยังอ่อนตัวไม่พอเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปดัดมันนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะหักได้ครับ แต่ถ้ามันความร้อนถึงมันอ่อนตัวเนี่ย มันก็ จะปรับได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ หลังจากที่เราเป่าลม ให้ด้านข้างเนี่ยโค้งเข้ามาหาด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการเชื่อมรอยบากของเราที่เราบากไว้ตั้งแต่ตอนแรกให้ติดกันนะครับ ก่อนจะเชื่อมแล้วก็พยายาม จัดให้ทั้งสองด้านเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันให้มากที่สุดนะครับ เราจะได้ทำการเชื่อมได้ง่ายครับ ในการเชื่อมเนี่ยเราก็จะเอาตัวเป็นเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะครับ เอามาเชื่อมโดยเราจะเป่าที่ปลายให้มันร้อนจนมันละลายเลยนะครับ แล้วก็กดไปครั้งแรกครับ ให้มันติดกับด้านล่าง แล้วพอมันติดแล้วเราก็ค่อยๆเป่าทีละนิด แล้วก็ใช้มือซ้ายเนี่ย ดันโดยให้น้ำหนัก ให้พอดีกับการเชื่อมนะครับ ถ้าน้ำหนักมันพอดีเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบ ตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะไหลออกด้านข้างนิดนึงนะครับ มันจะทำให้เรา เชื่อมติดได้แน่นดีครับ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมให้ครบทุกด้านที่เราตัดเลยนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมครบทุกรอย ตัดของเราแล้วนะครับ แล้วก็จะมา เป่าลมร้อนนิดนึงครับ เพื่อที่จะมาจัดทรงตามมุมตาม ขอบที่เราหัก ปรับองศานะครับ แล้วก็มาจัดทรงอีกนิดนึงครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาตัดด้านหน้านะครับ ตัดด้านหน้าให้ปีกด้านข้างสองข้างเนี่ยมันเอียงลงนะครับ แล้วก็ตัดด้านหน้าให้มันเรียบตรงครับ เราตัดด้านหน้าแล้วก็ปรับให้มันเอียงเนี่ยเพื่อที่เราจะไป สวมเข้าไปในตัววงของเครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับ แต่เราจะไม่ได้ตัดขนาดที่มันจะเป๊ะมากนะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมันจะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะครับ เราจะตัดคร่าวๆแล้วเราจะไปปรับอีกทีเนี่ยตอนที่เราทดสอบ ตอนเดินเครื่องหรือตอนหมุน วงเครื่องร่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาตัดแต่งเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ เราเก็บขอบรอยตัดต่างๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไว้ อาจจะทำเครื่องร่อนมูลไส้เดือนเอง หรือว่าไปทำ อะไรอย่างอื่นนะครับ เพื่อที่เป็นแนวทางไว้เป็นสิ่งประดิษฐ์สำหรับ ภายในบ้านนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามช่อง MJ DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ